แม่ขันหลุด ไปกินกับลูกมงคลน้อย <laughs> ไปยืนอยู่กับลูกมงคลน้อย กลับมาที่เดิมครับ เดี๋ยวไปแบ่ง ฉลาดมาก ไปยืนกินกับลูกมงคลน้อยจนอิ่ม กลับมากินของตัวเอง พอดีควานหลายไม่ได้มัดนะครับ ควานหลายโยนหญ้าให้ควานหลายก็ไปเลย สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ วันนี้มีคุณยายนะ บอกว่าช้างหลุด ช้างหลุด แม่ขันหลุด ไปกินกับลูกมงคลน้อย <laughs> ไปยืนอยู่กับลูกมงคลน้อย กลับมาที่เดิมครับ เดี๋ยวไปแบ่ง ฉลาดมาก ไปยืนกินกับลูกมงคลน้อยจนอิ่ม กลับมากินของตัวเอง ที่จริงแล้วนี่ แม่ขันนี่ไม่เคยไปไหนนะฮะ ถ้ามีลูกพลายมงคลแล้วนี่ ก็จะอยู่ กำลังทำงานอยู่นะครับ ควานหลาย <laughs> กำลังจะทำห้องนอนนะครับ วันนี้แต่กำลังเพิ่งทำนะครับ แม่ขันมาหลุดเสียก่อน จริงๆแล้วไม่ได้หลุดนะ เราไม่ได้ผูกนะครับ ก็โยน เอาต้นสับปะรดไว้ ควาญหลายไม่มีที่ขันตัวยูเนาะ ควาญหลายก็โยนสับปะรดไว้แล้วก็ไปเลย แล้วควาญลิงเป็นคนมาเอาทั้งสองเชือกนะครับ ช่วงเช้า ควาญหลายก็มาช่วยด้วย พอดีควาญหลายไม่ได้มัดนะครับ ควาญหลายโยนหญ้าให้ ควาญหลายก็ไปเลย นึกว่าแต่ควาญลิง นึกว่าแต่ควาญลิงเขาจะผูกโซ่ไว้นะครับ แต่ก็ยังดีนะครับ มีคุณยาย คุณตาท่านไปบอกเนาะ ก็ไม่ได้ดูอีกด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ไปไหนนะ <laughs> ก็ไปยืนกินกับลูกพายนะ ไปยืนกินกับลูกมงคลน้อย กินจนอิ่ม ไปกินของลูกมงคลน้อยจนหมด แล้วก็กลับมาที่เดิมของตัวเองเนี่ย <laughs> มาทันพอดีนะ ก็ไปยืนกิน วันนี้ช่วงเช้าๆ นะครับ ลมแรงมาก สังเกตได้ที่กิ่งไม้นะครับ โน่น ดูครับ กิ่งไม้พลิ้วนะครับผม ลมแรงมากๆ วันนี้ นี่ เหมาะ บรรยากาศเหมาะมาก เนี่ย ได้อยู่ด้วยกัน กินด้วยกัน เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะครับ คุณยายเพิ่งเห็นนะว่าทำไม เอ๊ะ แม่ขันเขาไม่ได้ผูกหรือไง ก็ไม่ได้ผูกจริงๆ เนี่ย ก็โยนหญ้าให้แล้วก็ไปเลย ควาญหลายก็ไปเลย แล้วควาญลิง นึกว่าแต่ควาญลิงเขาจะขันตัวยูใส่โซ่ขาเนาะ อันนี้ก็ไม่ได้มองเหมือนกัน โยนหญ้าให้ โยนนี่ให้ ควาญหลายก็ไปเลย นึกว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย <laughs> ที่ไหนได้ โอ้ ไม่ได้ผูกนะครับ วันนี้ลืมนะ ลืมผูก โชคดีนะที่แม่ขันไม่ไปไกล ไม่ไปไหนนะเพราะว่าเป็นห่วงลูกพาย เป็นห่วงลูกมงคลน้อยมาก แล้วก็คุณยายก็มารดน้ำผักเนาะ พืชผักสวนครัวนะครับอยู่กับ ปู่นี่นะครับ อยู่กับหลวงพ่อบุญมานะครับนี่ คือแปลงปลูกผักของคุณยายนะ คุณยายก็ขึ้นไปเรียกนะครับเอ้า เห็นแม่ขันเดินไปเดินมา แม่ขันหลุดหรือเปล่าหรือว่า เป็นอะไร ก็เลยไปบอกควานหลายควานหลายก็รีบมาเลยกับคนเล็ก นี่ถ้าเมื่อก่อนนี่ ไม่อยู่แค่นี้นะครับ โอ้โหตกไกลแน่นอน <laughs> สงสัยนู่นเนี่ยข้าวนาปังเขานี่โอ้ยของโปรดเลยนะครับทุกปีนะครับแม่ขันนี่ต้องมีเรื่อง <laughs> ให้ไปตลอดนะครับ ต่อจากนี้ไปก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยอย่าหลุดอย่าขาดเด้อแม่ขันเด้อ รู้ไหมคุณพ่อไม่มีคะแนนให้นะ นี่ ถ้าไปกินก็ไปกิน ตรงที่ไม่มีคะแนนแล้วกัน <laughs> เอาเป็นว่าอย่าหลุดเลยแล้วกัน ถ้าหลุดแล้วนี่โอ้ยปัญหาเยอะ <laughs> ตามมามันเป็นแถบๆนะ ยังไม่อิ่มนะเดี๋ยวควานหลายก็จะกลับไปเอาต้นสับปะรดมาให้อีกนะครับ สองแม่ลูกนี่หนีกันไม่ออก ถ้าไม่รักกันจริงนี่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับนี่ คงจะตกไกลแล้วนะครับถ้าหลุดแบบนี้ถ้าไม่ได้ผูกแบบนี้นี่โว้ย2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนี่น่าจะเดินได้สัก10 กว่ากิโลนะมั้ง <laughs> สงสัยถ้าไม่ถึง10 กิโลนี่ก็สงสัยจะ ข้าวนาปังนี่อิ่มแตร่แน่นอนเลย นี่คือ ความสะเพร่าของควานนิดนึงนะครับ เกี่ยงหรือว่ายังไงไม่รู้นะ ควานลิงก็นึกว่าพ่อผูกไว้แล้ว ควานหลายก็โยนอาหารให้นะครับควานหลายก็ขับรถออกไป ควานลิงก็ไม่ได้สังเกตนะครับว่านึกว่าแต่พ่อผูกไว้นะครับก็เลย ไม่ได้ ผูกไว้อีกนะครับไม่ได้ดู ปกตินี่ ก็ต้องเช็คดูตลอดนะครับ แต่วันนี้นี่สะเพร่านิดนึง <laughs> สะเพร่าเป็นนิดหนึ่งนะครับผม แม่ขันเกือบไปแล้วนะ เกือบเดินทางไกลแล้วนะครับ <laughs> ไม่ได้ผูกโซ่ครับ เกือบเดินทางไกล <laughs> โอ้โห นี่อยู่แค่นี้พอนะแม่ขัน ครับ ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอย้อนหลังนะครับ ให้กับช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม